เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ชี้แจงหลังโดนทักท้อง เพราะดูมีน้ำมีนวลจนดูผิดหูผิดตา บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวก็หวานไม่หยุดสำหรับเจนนี่รัชนก และแฟนหนุ่มนายตำรวจอย่างยิวฉัตรมงคล ซึ่งหลังออกมาเปิดตัวต้องบอกเลยว่ามีทั้งกระแสในเชิงบวกและเชิงลบ ซึ่งล่าสุดทางด้านเจนนี่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพโชว์หวานนั่งตักแฟนหนุ่ม พร้อมกับข้อความ อ้วนเหมือนหมูแล้วยูจะรักไหม ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ซึ่งก็ไม่วายมีดราม่าเกิดขึ้นเช่นเคย ซึ่งทางด้านชาวเน็ตนั้นได้เข้ามาทัก ว่าดูแล้วบวมๆมีน้องหรือเปล่าคะ เหมือนมีน้องเลย ท้องหรือเปล่า งานนี้ทางด้านเจนนี่ก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนานได้เข้ามาชี้แจงถึงดราม่าเอาไว้ ว่าหลังจากผ่าตัดเสริมหน้าอก ทั้งมีเวลานอนเยอะขึ้นเพราะไม่ต้องออกคอนเสิร์ต บวกกับกินเก่ง แล้วหมอห้ามออกกำลังกายอีก แล้วคุณยิวและแม่ยก ก็ชอบซื้อของโปรดให้กิน มันเลยเอิ่มแม่หมูแหละ ส่วนท่านใดที่คิดว่าท้อง ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าวันนั้นมาถึง จะรีบบอกอย่างไวค่ะ นั่นเอง